ครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม เฮ้ย เรามาอยู่กันในเกม Minecraft Serve Mineplex นะ MyPixel ไม่ใช่ Mineplex โอ้โห แม่งติด Plex มาจากไหนวะ MyPixel นะฮะ วันนี้เรามาเล่น Evolve กันนะฮะ Evolve ที่หมายถึงการไล่กลายพันธุ์ใช่ไหมจำไม่ผิด โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก วันนี้เรามาลองใช้เวอร์ชัน1.9.4 มาทดลองเล่นกันดูนะฮะ มา ก็ประมาณว่าคือฆ่าแล้วก็ไป วิวัฒนาการอะไรประมาณนั้น เฮ้ย จะ จำนะฮะ ทำไมไม่ได้ยินเสียงเลยวะ ใครได้ยินบ้างเนี่ย ทำไมไม่มีเสียงวะโล ทำไมผมมีนะแต่ตัวเกมมันไม่มีอ่ะ เอาไงแล้ววะ จันแปตัง เอาแล้ววะ เอาแล้ววะ ไม่ดับ แป๊บนะฮะ ทดสอบ เดี๋ยวไปทดสอบ โอ้ย ใครปาแตงโมใส่ มันยังจะ ได้อยู่นะ แสดงว่าเสียงในเกมดับนะเนี่ย มึงเป็นอะไรเนี่ย ไอหมูนี่ก็โอ้โห มันเจ็บรู้ไหม เอาแตงโมปาใส่หน้าเนี่ย ถ้าเกิดกินได้จะไม่บ่น พวกมึงเป็นอะไรเนี่ย ต้องจ้องหน้ากันด้วยดูปะเตะ มันไม่มีจริงๆอ่ะ นะ อาจจะต้องออกเกมเข้าใหม่ก็ได้ นะ เราก็ต้องเล่นแบบไม่มีเสียงไว้ก่อนนะฮะ <laughs> ทนไป ทนไป โอ้ย โอ้ย แหลก ร่างแรกเราได้เป็นไอรอนโกเลมกันนะฮะ โอ้ย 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 มึงแหลกขนาดนี้ มึงแหลกขนาดนี้เลยเหรอ มึงแหลกขนาดนี้เลยเหรอ มึงเล่นแหลกขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหแหลกจริงๆมาวิวัฒนาการได้ระดับ1แล้วเราต้องให้ได้ระดับ5เฮ้ย6ก่อน เฮ้ยไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันไม่ทันแต่เจ็บว่ะ โอ้โห โดนลัด ไอ้นี่ก็โอ้โหแจมด้วยทำไมเนี่ย พวกมึงหมาหมู่กันเปล่าวะเนี่ย วัดลาววัดลาว โอ้โหความเกรียนของเรานี่มันโอ้โหหลอกตุ๋ยคนกำลังอีวอฟ <laughs> เราเพิ่งจะได้แค่ระดับ2เองคนอื่นไประดับ3ยกงานเข้าเลยดิโอ้โน เฮ้ยหวัดดีหวัดดีเฮ้ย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 เชี่ยเชี่ยชิด ริดชิดชิดชิด เดี่ยงเลยค่ะ เดี่ยงเลยค่ะ โอ้โหไฟอันนี้กูไม่เล่นด้วยเลยอ่ะ เยี่ย อามาเกดอนชัดๆ นี่มันอามาเกดอนชัดๆมาขั้น3ละ คริปเปอร์ นะฮะขั้น4เราไม่รู้เป็นตัวพวกจะได้ขั้น6แล้วว่ะแม่งเร็วว่ะ เฮ้ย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  fucking fucking that fucking that fucking that เดี่ยงเลยค่ะ เอาให้ได้เบสเอาให้ได้เบสเอาให้ได้ บอกแล้วเอาให้ได้กูนั้นต้องเอาให้ได้ ดืดดืดดืดเราอยู่ที่3นะ In the fucking เราอยู่ที่ไหนวะ โอ้โห แพ้คนหนึ่งอะ เครียดเลย ไม่รู้นะว่าเสียงในคลิปมันได้ป่ะ แต่ผมดูแล้วมันไม่ขึ้นนะ วันนี้เราก็เล่นกันหลายๆรอบเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวต้องไปปรับดูข้างในแล้วเขา มันก็ได้นี่หว่า นะ โอเคเนี่ยมันก็ได้อยู่นะ แต่มัน เป็นไรวะ ไม่รู้นะเป็นไรนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีทีหลังนะฮะ วันนี้ก็ต้องถ่ายกันไปแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน แหม ผมเล่นไม่เคยชนะเลย การ Evolve เนี่ย วันนี้เราก็เปลี่ยนจากเซิร์ฟ Hypin กลายเป็นเซิร์ฟ MyPixel แล้วนะฮะ เอ้ย มันเราก็บอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วเหรอ แต่เราไม่ได้บอกว่าเปลี่ยน เฮ้ยหวัดดี เฮ้ยหวัดดี หวัดดี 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 ฮัลโหล กาย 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 ชิด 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 เดี่ยงกลางอากาศ what the fucking man อย่างหล่อเดี่ยงกลางอากาศอะ เฮ้ยหวัดดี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  นี่แหละวิธีเกรียน เฮ้ยแหลกนะเนี่ย เอ๊ะ น็อกแบ็ก นี่ กันไฟ แต่ได้ damage จากน้ำ โอ้โห creeper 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 หวัดดี creeper creeper หวัดดี creeper หวัดดีหวัดดี โอเค creeper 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 ใช่ไหม กูดัก กูดักเลย กูนี่ดักเลย spider มา spider แล้ว เร็ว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  ไอ้ creeper มึงอย่าดักตีคนอื่นดิ เฮ้ยติดคู่ติดคู่ติดคู่ fucking fucking dead fucking dead เฮ้ยได้ว่ะ ได้ไงวะเฮ้ยฆ่าได้ไงวะ fucking dead เลย นี่ขนาดแหลกนะเนี่ย แป๊บหนึ่ง แหลกเดินเดินไม่ออกแล้วเนี่ย โอ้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  fucking fucking ใจเย็นใจเย็น พี่ไม่เย็นเลยอ่ะพี่รีบไปไหนอ่ะพี่ โอ้ยอ๋อ แหลกนะเนี่ยแสดงว่า คนเยอะ แหลกโอ้ยโอ้ยใครเล่นอะไรอ่ะเด็กหอกเอ้ย ช่วยกูด้วย หนูโดนตุ๋ย ไอ้ fucking do you too fucking มาก ไอ้เด็กหอก ว่าไงว่าไงว่าไงก็ว่างั้น What the fucking dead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  fucking ไก่ พวกไก่ ไก่แม่งกวนส้นตีน เชี่ยใหญ่ไก่ใหญ่ไก่อีวอใหญ่ไก่อีวอ ไม่จบเกม กูบอกเลยใหญ่ไก่อีวอเฮ้ยจบเลย <laughs> มันต้องเล่นแล้ว เฮ้ย แม่งไม่เคยฟังกูบอกอยากให้ไก่อีวอฟแม่ปล่อยอีวอฟไม่ได้ แม่ รอยเท้า ตั้งเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็ยืนยันนะเจ้าวันนี้โอเค เนะฮะ ก็วันนี้เราจะเล่นแค่3รอบพอนะฮะ แม่งเอ้ย แป๊บนะฮะ Fuck นี่ไง knock back knock back knock back ไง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  เชี่ยเฮ้ย มีใครมาช่วยกูเลย กูลัดบ้างแหละ นะเราซ่อนก่อน เฮ้ยมันมีคนเป็นดับสองแล้วว่ะเร็วว่ะมึงโกงว่ะเนี่ยฮะโอ้โห มึงตายมึงตายโอเค รอดว่ะรอดว่ะ รอดได้ไงวะ โอ้โหเกือบเดี้ยงอ่ะสไปเดอร์มีคนไประดับ3แล้วแล้วมึงจะระดับ2เองลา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  ลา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  ลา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  เฮ้ยเฮ้ยอย่ามานะอย่ามานะไม่งั้นตบหน้าตบดิ้นเลยแหละเอาก็ไอ้ความเลยเฮ้ยมึงเฮ้ยเดี๋ยวมีคนเป็นสีแล้วเฮ้ยเฮ้ยเราต้องรีบอีวอลเลยต้องรีบอีวอลแล้วจะเกิดมันโปขึ้นมานี่เออเงียบแป๊บ เฮ้ยเฮ้ย creeper ลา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  ลาลาลาใจเย็นแม่ เฮ้ยเฮ้ยพี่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  เฮีย โอลิจิตแมงมุมอยู่ข้างหน้ามึงพวกมึงไม่ไปตีนะไอเด็กหอกเอ้ย ลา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  ไก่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 กอดไก่กอก no ไก่ไก่ไก่ โอ้ยโยโอ้ยโยโอ้ย ไอเด็กหอกเด็กหอกเด็กหอกเออเด็กหอก สลาม in the fucking โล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  ปาลาลาลาไก่ไก่อีเด็กอีเด็กเหี้ย มึงรีบฆ่าไก่ดิเบส เอือกไม่ทัน โอ้โน ได้อยู่แค่ creeper เองโอ้โหอะไรอะ บูแฟลต เสียใจทำหนูทำได้เป็นแค่ creeper จบเหอะ คิวตั้ง7แม่งเอ้ยเดี๋ยวอีวอฟได้นิดเดียวโอเค ได้แค่2รอบที่เหลือเดินเชือดโอเค นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ไม่ต้องงงฮะที่ผมเงียบเพราะเสียงรถผ่าน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ฝาก กดไลค์อยากดูคลิปใหม่ๆกด Subscribe ด้วยนะฮะวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณครับ